สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามารับชมในช่องครูเที่ยง and วัน Channel หรือว่าแฟนเพจนะครับ มื้อนี้นะครับจะมาส่งนะครับรีวิว PastelSiamkey1 นะครับสองเครื่องนะครับผมอีกเครื่องมื้อนี้มี 3 เครื่องนะครับ อีกเครื่องหนึงเดี๋ยวสิไปรีวิวนะครับ เพราะว่าเอารับสองเครื่องนี้มาก่อนเนาะอันนี้นะครับที่ส่งไปที่ หาดใหญ่นะครับ สงขลาหนึ่งเครื่องนะครับ อันนี้เพิ่นบ่เอาขาเนาะ เครื่องหนึ่งเพิ่นบ่เอาขานะครับมาเบิ่งในกล่องครับ อันนี้ก็จะเป็น stand note นะครับ แล้วก็ สาย USB นะครับ เอาไว้หนึ่งก้อนนะครับผม แล้วก็ตัวนี้สิเป็น เฮ็ดมีคู่มือเลยครับเด้อคู่มือสำหรับท่านที่ สนใจนะครับ นี่เดี๋ยวเปิด ไว้นี่ก่อนนะครับ ไปลูกค้าท่านนะครับ เพราะว่าทุกอย่างไป กับครอบครัวไปเที่ยวเนาะนะครับ3 มื้อนะครับ บ่ได้ส่งให้นะครับมื้อนี้ส่ง3เครื่องนะครับผม วันนี้ส่ง ทั้งหมด3เครื่อง นะครับ นี่เครื่องที่หนึ่งนะครับ ผมเครื่องแรก นะเครื่องแรก ที่นี่ครับเบิ้ง เดี๋ยวทดสอบไปเป็นเครื่องแล้วกันเนาะ ไปแกะอะแดปเตอร์นะครับ ไปเบิ้ง นี่คือ เครื่องใหม่นะครับ เครื่องมือหนึ่งแกะกล่อง ยังบ่ได้ใส่นะครับ ผมยังบ่ได้ลองเดี๋ยวต้อง เช็คเสียงเบื้องละกา ตัวนี้สิมี USB นะครับเป็นสั่ง USB ไปพร้อมนะครับผม โปรโมชั่นนะครับ ช่วงนี้ก็คือสั่ง USB ในราคาพิเศษนะครับ แล้วก็ มีหนังสือ นะครับ หนังสือคู่มือการใช้งาน นะครับ ตัวนี้ครูเที่ยงเฮ็ดขึ้นเองนะครับ ผม สั่งที่ครูเที่ยงเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ยังสีได้นะครับผม แล้วก็ USB เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ้งพร้อมครับเปิดวิธีการใส่ให้เบิ้ง ซึ่งในหนังสือนะครับครูเที่ยงเฮ็ดวิธีการ นะครับ ใส่เข้าที่ใส่โดยเรื่องใดนะครับ มาลองเบิ้งครับปึ๊บ นี่ แล้วก็เสียบช่องนี้นะครับ ช่องแรกเลยนะครับปั๊บ แล้วก็ปิด volume ไว้ก่อนนะครับ เปิดขึ้นมาปึ๊บนานขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้สถานะพร้อมใช้งานนะครับ ผม ถ้ากับเปิด volume มานะครับลอง นะครับผม ดังทุกท่านนะครับ อันดับแรกเขาเปิดมาปุ๊บเขาต้องเขามาเลือกเสียงตรงนี้นะครับ โทนนะครับ เลือกเสียงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเขาไม่ไกลนะครับ เลือกเสียงปุ่มนี้เนาะปุ่มโทนนะครับ เลือกเสียงปุ๊บ1 3 4เสียงออร์แกน เสียงออร์แกนตีเรียบร้อยนะครับผม ที่นี่เขามาเลือกจังหวะเขาก็มาปุ่มนี้นะครับอันที่2กดจังหวะสตาร์ทตรงนี้ นะครับตีเรียบร้อยครับ เวลาเขาจะใส่เบสต้องกดตัวนี้นะครับ finger ตัวนี้ นะครับผมอันนี้เครื่องที่หนึ่งนะครับ เครื่องแรกนะครับมาเบิ่ง เปิด USB ครับ ให้เขาเล่นเขาก็เล่นไปโซโล่ตัวนี้ บัดเขามาเปิด USB ครับบัดนี้ครับว่าเขาเปิดเป็น เสียงที่มากับเครื่องบัดเขามาเปิดจังหวะเสียงที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับปึ๊บ มันคือว่า USB in นะครับแต่ว่ายังเขาต้องมาเปิดเลนตรงนี้นะครับปึ๊บ กด start ตรงนี้นะครับตรงกลาง นะครับเสียงชัดเจนนะครับผม เสียงเป็นสเตอริโอนะครับเด้อเสียงเป็นรูปสเตอริโอนะครับ เขาก็เลือกตรงนี้นะครับเลือกเพลงตัวนี้เลือกเขาจะกดก็ได้นะครับ019นะครับ018 019นะครับผม ก็ได้นะครับ018 019นะครับ แล้วเราจะกดเลือกก็ได้นะครับกดนิกไปนะครับ17 18ตัวนี้จะเป็นจังหวะของ ที่อัดลงนะครับอัดลงในเครื่องนะครับผม ลงในเครื่อง จังหวะนะครับ เราก็กดนิกไปได้นะครับกด1 2 3 4 5เลือกเลขเลือกเพลงที่เขา ซาวที่เราต้องการฝึกนะครับผม พูดถึงบรรจุลงไปวัน10 20เพลง เดี๋ยวมาลองเบิ่ง นะครับแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับอาจจะเป็นปัญหาที่แฟลชไดรฟ์นะครับเนาะเรามาลองเบิ่ง มาเปิดตัวนี้นะครับเปิด นี่ไปเลยครับ ที่ไปประมาณ20เสียงนะครับเด้อ20จังหวะนะครับเข้ากันลิ้นเบื้องใดนะครับ นะครับผม ตอนนี้มาเบิ่งมาแกะตัว2ขานะครับ ตัวนี้นะครับตัวที่2นะครับส่งไปที่ลพบุรีนะครับผมส่งไปที่ลุงเล็กนะครับผม ลุงเล็ก อยู่ที่ อำเภอเมืองนะครับเขาสามยอด ลพบุรีนะครับผมตัวนี้ แกะกล่องนะครับสองเครื่องอีกเครื่องนึงเดี๋ยวสิรีวิวอีกรอบนึงนะครับผม อันนี้ลุงเล็กนี่มีขาพร้อมนะครับขาตั้งด้วยนะครับ อะแดปเตอร์ครับ อะแดปเตอร์ได้แล้วไป มาลองมือเครื่องที่สองนะครับ เนี่ยมาลองเครื่องที่สองครับผมทดสอบเครื่องที่สองนะครับเนาะ เครื่องที่สองเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับ ไฟกับสีแดงดึ๊ดๆๆกันครับ เปิดเสียงอันนี้มา ทดสอบทุกริมนะครับ ใช้งานปกติ ทดสอบก่อนส่งนะครับเด้อแฟลชไดรฟ์ตัวนี้เราลองมือก่อนนะครับ ทีนี้ลองมาลองแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับอันดับแรกนะครับผมลอง ฟังก์ชัน USB ก่อนเลยนะครับจะเข้าไปปั๊บ USB in นะครับ กดปุ๊บ ต้องกดตรงนี้นะครับผม เวลาจะเปิด USB ต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับเปิดเล่นนะครับ นี่ครับเล่นได้นะครับผม ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้คือจังหวะ มันจะเป็นลำดับคือกันนะครับเข้ากับเวลาสีเลือกเข้ากับกดบวกลบนะครับ อันนี้คือ อันที่สองนะครับเข้ากดบวกเข้าไปนะครับ อันนี้อันที่สาม เขากับอันนี้คือดนตรีเขาใส่ฝึกได้นะครับผม ใส่ฝึกได้นะครับเนาะเลือกเสียงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกเสียงตรงนี้นะครับโทน นี่ใช้จังหวะจาก USB นะครับ โอเคครับอันนี้คือจังหวะ USB ตัวไหนมันใส่บ่ได้นะครับผู้ใดก็จะบ่ส่งนะครับเนี่ยตัวนี้อาจจะมีปัญหานะครับ USB ตัวนี้อาจจะมีปัญหานะครับ แต่ว่าได้ส่งนะครับอันนี้เอาออก นะครับอันนี้แถมให้นะครับผมท่านไหนที่ซื้อไปแล้วเด้อ ท่านใดที่ซื้อไปแล้วนะครับอยากได้เล่มนี้นะครับเดี๋ยวกูยังส่งไฟล์ให้นะครับผมปริ้นเองเนาะหรือแต่ให้ส่งให้กะส่งให้ก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้ รับนะครับจ่ายค่าส่งให้ครูเที่ยงเนาะสำหรับผู้ที่ซื้อไปแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานนะครับเป็นภาษาไทยนะครับแต่ละปุ่มนะครับแต่ว่าท่านได้ซื้อไปแล้วเพิ่งจะเรียนเป็นแล้วนะครับผม นะครับผมประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวสิแพ็คนะครับสองเครื่องนี้ก่อนนะครับผมอีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวสิรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับผมขอบคุณหลายครับ ท่านใดสนใจนะครับ 0815747015 เนาะ ครับเบอร์โทรตามนี้นะครับ 0815747015 นะครับ 0815747015 นะครับสั่งมาเลยนะครับผม 5,200 บาทนะครับได้ขา 4,900 บ่รวมขาตั้งนะครับอันนี้ราคารวมส่งนะครับผมขอบคุณครับ